ครับ ครับ สวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อหย่องครับ ก็ เป็นเจ้าของบริษัท White Tiger King ครับ แล้วก็เรามาภายใต้แบรนด์ของ Sunset ครับ สิ่งที่เราทำมาครับ เราตั้งใจที่อยากจะทำ ผลไม้ที่ถูกลืมแต่รสชาติไม่มีวันลืมครับ ครับผม จากที่เราความตั้งใจของเรานะครับ เราตั้งใจทำเครื่องดื่มคราฟต์โซดาขึ้นมาครับ ตัวคราฟต์โซดานี้ทำจากผลไม้ท้องถิ่นแต่ละจังหวัดครับ เราได้คัดมาแต่ละผลไม้แต่ละที่เนี่ย ซึ่งด้วยความตั้งใจของกลุ่มชุมชนต่างๆ ที่เขาคัดเลือกมาให้เราด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้เอาตัวผลไม้บ๊วยจากแม่ฮ่องสอนครับหมากเม่าแดงจากสกลนคร แล้วก็เอามะม่วงเบาจาก นครปฐมครับ เรามีความตั้งใจอยากจะยกระดับผลไม้ที่ถูกลืมหรือถูกเหยียบทิ้งครับ ทั้ง4ภาคให้เขากลับมาชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ ปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือผลไม้ ท้องถิ่นส่วนใหญ่ไม่ได้นำมาต่อยอดหรือยกระดับใด ๆ เราเลยมองว่าแล้วก็เราจะเจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือผลไม้ที่ล้นตลาด จนที่แบบไม่สามารถมาต่อยอดอะไรได้ จนต้องถูกเหยียบทิ้งหรือถูกทิ้งไปนะครับ เราจึงแก้ไข solution นี้ขึ้นมาโดยที่เราทำเครื่องดื่มที่พรีเมียมขึ้นมา โดยที่ว่าต่อยอดให้เป็นเครื่องดื่มที่เป็น3รสชาติ3จังหวัดก่อนนะครับ เราก็เลยตั้งใจขึ้นมาโดยที่ว่าตัวพรีเมียมตัวนี้เรามีการทำงานวิจัยร่วมกับ ทางมหาลัยด้วย แล้วก็เรามีความตั้งใจที่เราได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นฮาลาลหรืออย.หรือฮาซับหรือ GSP ครับตัวโรงงานนี้ที่ผลิตให้กับเรา เราทำเครื่องดื่ม3ตัวมาก่อนหลักๆครับ คือทำจากบ๊วยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ แล้วก็ หมากเม่าแดงจากสกลนคร แล้วก็มะม่วงจาก นครปฐมครับ เรามี2ชุดนะครับ ก็คือเรามีในรูปแบบ 250 ml ในรูปแบบกระป๋องครับ แล้วก็ในรูปแบบขวดอยู่ที่ 330 ml นะครับ ทั้งหมดนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เป็น 0% นะครับ เราได้ให้ ทางเราได้ร่วมกับทางชุมชนครับที่ต่อยอดตรงนี้ เรามีเรื่องเล่าที่เป็นความจริง แล้วก็เราสินค้าของเราดีต่อคนและสิ่งแวดล้อม เรามีไลฟ์สไตล์แล้วก็craft ของที่เราตั้งใจไว้ โอกาสทางตลาดเราเห็นแล้วนะครับว่าการเติบโตทางตลาดนะครับเติบโตถึง 52,400 ล้านบาทไทย หรือเติบโตถึง 7-10% นะครับเราเห็นเครื่องดื่มคราฟต์โซดาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ เราเองมีความตั้งใจในแผนธุรกิจของเราในรูปแบบ B2C และ B2B ครับ เราได้มีการ ทางทีมของเรามีการส่งออกในต่างประเทศด้วยครับ แล้วก็เป้าหมายของเราคือประเทศจีน แล้วก็ประเทศไต้หวัน แล้วก็โอมานครับผม ครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำเราได้ทดสอบไปในตลาดอยู่ที่ประมาณ 80% ในการออกบูธครับ แล้วก็ กลุ่มตลาดที่ เขาเรียกว่าเป็นอาหารไอเป็นผลไม้นะครับ ก็อยู่ที่ 8-12%แล้วเรายังจะตอนนี้ที่ดีลกับร้านอาหารไปประมาณเกือบ3รายที่ทดสอบดู ก็กำลังเติบโตอยู่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ครับเรามีแผนตั้งแต่ 6 เดือน10 6 เดือนขึ้นไปแล้ว6เดือน6 12 เดือนขึ้นไป แล้วก็ 12 เดือนขึ้นไปในการที่จะตั้งใจในการผลิตครับผมตัวการเติบโตของเรานะครับ เติบโตอยู่ที่เรามองว่าสิ่งที่เราทำไมถึงแตกต่างจากคนอื่น เราเป็นผลไม้ ที่ไม่เหมือนในชั้นวางทั่วไป ไม่ว่าจะเป็น เราจะเห็นตัวเลขอยู่แล้วว่าน้ำส้มที่เป็นน้ำส้มครับจะเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้ในระดับโลกรองลงมาจะเป็นน้ำมะนาว แล้วรองลงมาจะเป็นน้ำองุ่นหรือแอปเปิลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเราใช้น้ำผลไม้ที่เป็นผลไม้พื้นถิ่นหรือถูกเหยียบครับมาต่อยอดขึ้นมาให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เราผลิตได้สามารถผลิตได้อยู่ประมาณ 35,000 กระป๋องต่อวัน แล้วเราจะผลิตได้เพิ่ม 2 เท่าประมาณ 70,000 กระป๋องต่อวันได้ครับ ในทีมของเราครับผมเองเป็น White Tiger คือฐานะเครดิตก็คือเราทำบริษัทเกี่ยวกับเครื่องดื่มและอาหารอยู่แล้วครับ แล้วก็ คุณวิวัฒน์นะครับก็ทำมีสาขาอยู่ประมาณ 63 สาขาเกี่ยวกับแปรรูปเนื้อสัตว์นะครับ แล้วก็ทางคุณแพรรี่ครับทำเกี่ยวกับการส่งออกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทางคุณกัญญานะครับช่วยดูแลเรื่องการผลิตโรงผลิตให้กับเราทั้งหมดครับ แล้วก็ขอบคุณ mentor ที่คุณปรเมศเมื่อกี้นะครับขอโทษทีครับครับที่เป็น mentor ให้กับเรานะครับ เราตั้งใจในการที่จะ funding ครั้งนี้นะครับอยู่ที่ 8 ล้านบาทนะครับในการเริ่มจากสตาร์ทในการผลิต product ที่ขึ้นมาน้ำผลไม้เราไม่ใช่เป็นแค่น้ำผลไม้ครับ เราสามารถ add on วิตามิน หรือสารที่จะสามารถช่วยเรื่องโปรตีน หรือช่วยเรื่องเกี่ยวกับบำรุงสายตาได้อีกนะครับ อันนี้คือที่เรามีความตั้งใจไว้ครับ Sunset ครับ ผลไม้ที่ถูกลืมแต่รสชาติไม่มีวันลืมขอบคุณมากครับ